DataOne Asia เป็นที่รู้จักในกลุ่มธุรกิจธนาคารการเงินนะคะ หรือเรียกเราเรียกว่า เอฟ เอส ไอ Financial Security แล้วก็ Insurance นะคะ เราเข้ามาในธุรกิจนี้ประมาณ สามสิบห้า ปีได้ค่ะ สิ่งที่พวกเราทำก็เรียกว่าเป็น Mission Critical ทั้งหลายให้กับกลุ่มธนาคาร ไม่ว่าคุณเข้าไปกด เอ ที เอ็ม ทุกๆที่นะคะ Behind the scene แล้วคือ Solution ที่พวกเราทำให้ หรือว่า Insurance Call Insurance Call Banking นะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะที่เราทำให้กับธุรกิจภายในประเทศไทยของเราเพื่อตอบสนองความต้องการของในตลาด แต่ธุรกิจเราไม่สามารถหยุดได้เท่านี้นะคะ เราก็ยังต้องเติบโตไปกับธุรกิจในอนาคตที่เราต้องมองหา แล้วก็การเติบโตของระดับของประเทศไทย ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าการใช้เงินการใช้จ่ายธุรกิจทางธนาคารถูกเปลี่ยนไป ผู้บริโภคที่ไม่เคยรู้เรื่องในการทำ mobile banking ก็กลับมาทำ mobile banking เริ่มทำพร้อมเพย์เริ่มทำเรื่อง อี เค วาย ซี นั่นแหละค่ะธุรกิจ Data One ที่ต้องไปข้างหน้า และแน่นอนค่ะธุรกิจอะไรที่หลายๆ คนกำลังบอกว่าเป็น downsizing ของ เอ ที เอ็ม ธุรกิจเหล่านี้ซึ่งที่ไม่มีคนทำนั่นนะคะคือสิ่งที่ Data One มองว่าเราก็ต้องทำเราเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของการ outsourcing business ต่างๆ ที่ธนาคารควรจะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองถนัด หรือบริษัท insurance ควรโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองถนัด งานที่ไม่ถนัดส่งกลับมาค่ะ นั่นแหละค่ะ System Integration อย่างบริษัท dataone Asia จะตอบโจทย์ค่ะ การดำเนินธุรกิจของ Data One เกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะ เราไม่ใช่แค่สถาบันการเงินอย่างเดียวนะคะ เราทำทั้งเรื่องของการเงินการธนาคาร Insurance แล้วก็อย่างที่แจ้งให้ทราบว่าเราเข้าสู่ธุรกิจ Healthcare ธุรกรรมพวกนี้ค่ะ ไอ ที มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก เป็นทั้งส่วนในการที่ขยายอุตสาหกรรม ตอบโจทย์ Digital Lifestyle นั่นคือการตอบโจทย์ทางด้าน ไอ ที กับสถาบันการเงินและ Related ซึ่ง mission พวกนี้เป็น Mission Critical เรามองเป็น Mission Critical เพราะมันเป็นของตัวเลขตัวการเงิน เราก็ได้partner กับ HPE เนี่ยแหละค่ะในการที่จะมาตอบโจทย์ mission เหล่านี้ อย่างที่เห็นนะคะว่างานทางด้าน ไอ ที นั้นล้วนมีส่วนร่วมในการที่เข้าไปสู่ในแต่ละอุตสาหกรรม ซึ่งในแต่ละอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยใช้ ไอ ที ตัวเองเป็น backbone ในเรื่องของการทำ Infrastructure ก็ดี ในการขยายผลิตภัณฑ์ ขยาย Product เข้าสู่ในตลาดกลุ่มตลาดนั้นๆ ก็ดี หรือการบริหาร Operation หลังบ้านก็ดี เรากับ HPE GreenLake เนี่ยก็ได้ร่วมมือกันในการที่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าลูกค้าใช้เท่าไหร่ก็ต้องซื้อฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ solution ต่างๆ เพื่อรองรับการเจริญเติบโต พอเรามี HPE GreenLake แล้วเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจำเป็นและมีความสุขมากที่สุดก็คือว่าใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น ไม่ใช้ไม่มากก็ไม่ต้องจ่ายมาก ใช้มากในเดือนถัดไปก็จ่ายมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ทางลูกค้ารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ ไม่ได้ลงทุนล่วงหน้ามากมาย เพื่อคาดเดาว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นเป็นอย่างไร ถ้าเกิดใน positive คือเกิดได้ดี มีเงินได้เยอะ อันนั้นพร้อมจ่าย แต่ถ้ารู้สึกว่ากำไรไม่ได้เติบโตตามที่คาดหวัง การลงทุนตรงนี้จะได้ไม่มากมาย นั่นนะคะคือการตอบโจทย์ของ HPE เพราะด้วย solution อย่างเงี้ยค่ะ เข้าถึงได้ง่าย เพราะฉะนั้นใครที่มีbudget ทาง ไอ ที Solution หรือ ไอ ที Infrastructure ต่างๆ แล้วเนี่ย ให้เราลองไปนำเสนอสิคะ จะรู้สึกว่าคุ้มค่า คุ้มประโยชน์ แล้วก็คุ้มค่าทางการเงิน
HPE GreenLake นะครับคืออะไร คือโซลูชันนะครับของทางบริษัท HPE ที่ทำขึ้นมานะครับเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ server storage Network หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับของทาง HPE ที่สามารถจะนำมา bundle รวมกันนะครับเพื่อทำเป็นโซลูชันให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยทางพวกเราเนี่ยจะเรียกกันง่ายๆว่าเป็น HPE GreenLake ครับผม ข้อดีของ HPE GreenLake ใช่ไหมครับ HPE GreenLake เนี่ยอย่างที่เราบอกกันไว้แล้วนะครับว่าเป็นการ bundle รวมทุกๆผลิตภัณฑ์ รวมโซลูชันต่างๆเนี่ยของทาง HPE เนี่ยเข้ามา โดยตรงส่วนนี้จะทำให้กับลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะลดความกังวลเกี่ยวเรื่องของการลงทุนต่างๆ พวกนี้ได้ เราให้บริการเนี่ยเรียกว่าเจ็ดคูณยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Core Banking System นะครับระบบ Mobile Banking ซึ่งทุกวันนี้มีปริมาณของลูกค้าเนี่ยที่ใช้ธุรกรรมเนี่ยจำนวนสูงมากเลย แล้วก็เจ็ดคูณยี่สิบสี่ ครับ คือไม่สามารถที่จะ downtime ได้ เพราะฉะนั้น ในแง่ของการลงทุนนะครับ หรือว่าในแง่ของการคำนวณ capacity เนี่ย แต่เดิมเนี่ยเราจะต้องมีการคำนวณว่าเราจะตั้งต้นใช้เท่าไหร่ แล้วก็มีการคำนวณอัตราการเติบโตเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นลักษณะของการที่จะสั่งของเผื่อ แต่ทั้งนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภค บางครั้งเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ แล้วก็ไม่สามารถจะคำนวณได้ว่าจะมีการใช้เติบโตเนี่ยเท่าไหร่ บางครั้งเนี่ยมีในส่วนที่เรียกว่าเป็น peak เข้ามาจนเกินกว่า capacity ของเครื่องหรือตัวระบบเนี่ยจะรองรับได้ โดยตรงนี้ ทาง HPE GreenLake นะครับจะเป็นโซลูชันเนี่ยที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงส่วนนี้ที่เราสามารถที่จะคำนวณค่าต่างๆ แล้วก็ทาง HPE เนี่ยจะมีการเนี่ยคำนวณเผื่อให้กับเรานะครับว่าหากเกิดเหตุการณ์อันไม่คาดคิดไว้นะครับเกิดขึ้นตรงส่วนนี้สามารถจะยังรองรับนะครับในแง่ของการทำธุรกรรมรองรับ transaction ต่างๆเนี่ยที่จะเข้ามาได้ทำให้ระบบเนี่ยให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง เจ็ดคูณยี่สิบสี่ เราเช่นเดียวกันในแง่ของการลงทุน แต่เดิมเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับว่าจะต้องมีการคำนวณแล้วก็สั่งซื้อ ซึ่งทั้งนี้นะครับในการคำนวณบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะคำนวณได้ทั้งหมด บางทีเราอาจจะคำนวณเกินไป เกิดค่าใช้จ่ายส่วนเกินนะครับแต่ทาง HPE เนี่ยจะมีการคำนวณให้กับเรา และถ้าเรามีการใช้เพิ่มขึ้น เราก็จ่ายเงินเพิ่มขึ้น เราใช้งานน้อยลงนะครับก็ไม่ต้องจ่ายส่วนที่เพิ่มนะครับทำให้เราสามารถควบคุมในส่วนของค่าใช้จ่าย ต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ประมาณการเนี่ยได้อย่างแม่นยำขึ้นสำหรับค่าใช้จ่ายครับ สำหรับบริษัท DataOne นะครับ เราเป็น System Integration นะครับ ในกลุ่มสถาบันนะครับ การเงินการธนาคาร และนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของธุรกิจการประกันภัยนะครับ การประกันชีวิตด้วย โดยโซลูชันของดัง DataOne นั้นน่ะเราทำในส่วนของตัว เอ ที เอ็ม Switching ก็ดีนะครับ ตัวระบบ Fraud Detection ก็ดี โดยตรงส่วนนี้เรามีการนำเสนอในส่วนของทาง HPE เนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนและเสริมศักยภาพในการทำโซลูชันของเราเนี่ยให้สามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้า แล้วก็การันตีนะครับว่าการให้บริการเนี่ยสามารถที่จะ support ได้ตลอด เจ็ดคูณยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่มีdowntime ตรงส่วนนี้ และตรงส่วนนี้นะครับหากท่านใดนะครับมีความสนใจนะครับในส่วนของทาง HPE GreenLake Solution หรือว่า Solution ของทางบริษัท DataOne นะครับสามารถติดต่อกับทางทีมงานบริษัท DataOne นะครับได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับแล้วก็ Facebook Page ของทางบริษัทได้เลยครับ